ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่า น้ำเต้าหู้ปูปลา เคยได้ยินชื่อไหมฮะเนยไหม
เคยได้ยินผมเห็นอยู่ในห้าง
มีเป็น10 สาขาแล้วนะฮะนี่เป็น10 สาขาแล้วนะครับไม่ใช่ธรรมดาเลยแล้ววันนี้สิ่งที่จะมาสอนก็คือน้ำเต้าหู้พุดดิ้งนมสด เราได้ยินเรื่องพุดดิ้งนมสดนี่เราได้ยินมาเยอะนะฮะ
ครับครับ
แต่คราวนี้มันเป็นเต้าหู้จริงๆนะฮะเต้าหู้แล้วก็เป็นน้ำเต้าหู้ด้วยแล้วก็เป็นพุดดิ้งนมสดโอ้โหวิธีคิดวิธีทำงานตั้งใจทำมากครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าแก่เกิดมาจากไหนเลยนะฮะเด็กๆแท้ๆเลยนะครับแล้วก็มีความตั้งใจทำจากสาขาเดียวทำไปทำมากลายเป็น10 กว่าสาขาแล้ว
ครับ
เรามาพบกับเขากันเลยดีกว่าครับขอเชิญท่านผู้ชมกับคุณสิริวัฒน์สิริบุญยฤทธิ์จากร้านน้ำเต้าหู้ปูปลาครับ
ปูปลา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสวัสดีขึ้นยืนนี่เลยลูกครับผมตุ๊ดเรียนจบอะไรมาลูก
ได้ครับ ผมจบ MBA ที่เซี่ยงไฮ้ครับ
อ๋อจบเซี่ยงไฮ้เลยเรียนกี่ปีลูก
เรียน2ปีครับ
เรียน2 ปี MBA หมายถึงปริญญาโท
ใช่ครับ
ที่เซี่ยงไฮ้ทำไมถึงได้คิดว่าไปเซี่ยงไฮ้
อ่า
ในขณะที่คนอื่นอยากจะไปอังกฤษอเมริกาไปออสเตรเลียไปอะไรอย่างนี้เธอ
คุณพ่ออยากให้เรียนภาษาจีนด้วยครับ
คุณพ่อยอดมากคุณพ่อยอดมากคุณพ่อทำธุรกิจอะไรลูก
ครับ ขายข้าวครับขายข้าวสาร
ขายข้าว อ๋อคุณพ่อแบกข้าวสาร
ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ครับไม่
ไม่ใช่
คุณพ่อดูแลข้าวสารทั้งหมดเลยแล้วขาย
ขายข้าวสารแต่เราก็มาทางด้านนี้
ใช่ใช่ ครับ
ทำไมอยู่ดีๆทำมาทางด้านน้ำเต้าหู้ซึ่งมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเลยเพราะอะไรผมชอบมากเลยประวัติศาสตร์มันดีมากเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆคุณพ่อเนี่ยชอบทานน้ำเต้าหู้มากครับแล้วร้านแถวบ้านที่ท่านทานประจำตั้งแต่เด็กเนี่ยปิดไปครับ
นี่
แล้วเขาก็บ่นว่าเอออยากทานแบบเดิมเขาหาที่ไหนไม่ได้เราก็เลยปิ๊งว่าเอ้ยหรือว่าเราลองทำเองดูครับก็เลยเริ่มศึกษาดูครับศึกษามาประมาณปีหนึ่งผมทำที่บ้านปีหนึ่งถึงเปิดร้านครับทำจนกว่าท่านจะพอใจในรสชาติ
ทำจนพ่อจะบอกว่าอันนี้ใช่
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ทำเองด้วย
ทำเองครับ
โอ้เก่งจริงนะผู้ชมน่ารักมากๆเลยนะฮะแล้วก็ทำมาแล้วก็เปิดร้านได้แต่ที่มันน่าตื่นเต้นไปกว่านั้นเพราะเขาเรียน MBA เขาก็ศึกษาใหม่เขาต้องรู้ว่าคนสมัยใหม่ต้องการอะไรถูกป่ะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ว่าน้ำเต้าหู้แล้วจบ
ครับใช่
นี่
ผม
คุณเรียกว่าอะไร dressing ว่าหรือว่า
ท็อ
ท็
อะไร
ปปิ้ง
อปปิ้งครับ
topping เรียกว่า topping
ใช่
อันนี้มันเป็นแนวคิดมาจากไหนยังไงครับจากที่เซี่ยงไฮ้หรือเปล่าหรือไม่เกี่ยวกันเลย
คือผมมองว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยมันก็เป็น basic ธรรมดานะครับแต่ว่าเราจะทำไงให้มันมีสีสันมากขึ้นแล้วลูกค้าเนี่ยก็สามารถเลือกเครื่องที่ ตัวเองอยากทานได้ตามใจชอบใช่ครับ
ครับ
ให้กินแล้วมันสนุกขึ้น
ใช่ใช่
นอกจากเต้าหู้แล้วคุณมีเต้าหวยด้วยป่ะครับ
มี
มีครับ
นั่นไง
ให้เหรอ
ก็เห็นไอ้นี่อยู่อันเหลืออะไรก็เห็นไอ้ปลาต้องโกตัวเล็กนี่อยู่ไงเรา
ไม่ผมไม่เห็นเต้าหวย
ปลาต้องโกเล็กไง
เห็นอยู่นี่ไงเห็นไหม
อ๋ออันนี้เห
เต้าหวย
ใช่ใช่
นี่
รอ
เห็นก็รู้แล้วว่าเฮ้ยสงสัยจะมีเต้าหวยด้วยเขาไม่ได้ทำคนเดียวนะฮะทำร่วมกับคู่ชีวิตด้วยป่ะ
เต้าหวย
ใช่ครับ
ภรรยาครับนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ที่อยู่ริมขวานะครับ
ครับไม่ใช่ครับทั้งไม่ใช่คุณอย่าพูดมั่วครับภรรยาคือคนทั้งสามคนเลยก็แล้วกันนะโอเคครับ
ใช่ครับผมคุณครับ
คนกลางครับคนกลาง
คนกลางครับคนกลางร่วมกันทำใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้มากี่ปีละ
2 ปีครับ
2 ปีมีกี่สาขา
มี13สาขาครับ
13 สาขาขายแบบนี้หมดเลย
ใช่ครับ
และที่คนกำลังฮิตกันมากๆและติดใจมากๆคือ
คือน้ำเต้าหู้พุดดิ้งนมสดครับ
นี่ น้ำเต้าหู้พุดดิ้งนมสดท่านผู้ชมมาดูวิธีการทำเขาท่านจะรู้ว่าเฮ้ยหมอนี่เอาจริงและศึกษาจริงและมันทำไมถึงได้มีคนติดกันขนาดนี้น้ำเต้าหู้พุดดิ้งนมสดจากน้ำเต้าหู้ปู ปลาครับ นี่ครับนี่สาขาไหนครับ
ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ครับ
นี่นะฮะอยู่ในและอยู่ในพื้นที่ที่สวยมากๆเลยนะฮะอยู่ที่ซีคอนสแควร์นะครับ นี่ครับ นี่คือท็อปปิ้งของมันทั้งหมด
ใช่มีท็อปปิ้งก็เริ่มจากตัวทำพุดดิ้งนะครับก็เป็นน้ำเปล่าแล้วก็ใส่ผงเจลาติน10กรัมครับน้ำเปล่า40
เริ่มต้นจาก น้ำเปล่า
ml ครับ
ครับ
ผสมให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้15นาทีครับ
ครับให้เจลาตินมันทำงานกับน้ำ
ใช่ต่อมาเราก็เอานมสด1ลิตรครับมาเทใส่หม้อครับ
ครับคราวนี้ ครับ
แล้วก็จะมีนมข้นจืดครับ40กรัมมาผสมครับ
ครับ
ก็คนให้เข้ากันแล้วก็เปิดไฟกลางๆครับคนเรื่อยๆนะครับต้องคนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นหม้อครับ
ครับ ครับ
พอเจลาตินละลายน้ำปุ๊บเราก็มาผสมกับตัวนมสดกับนมข้นจืดที่เราผสมไว้แล้วก็คนอีกรอบครับ
ครับ อือฮึ
ปล่อยไว้ให้เย็นแล้วก็กรองครับกรองเพื่อให้เศษต่างๆออกไปครับ
ใช่ใช่เอาแต่นมอย่างเดียวเอาแต่น้ำอย่างเดียวคราวนี้เตรียม
ใช่ครับ ใช่ หลังจากนั้นเตรียมครับ
ถ้วยที่เราจะขายใช่ไหม
ใช่แล้วก็เทตัวที่เราทำไว้ครับลงถ้วยครับ หลังจากนั้น
ประมาณนี้นะ
ใช่เราก็ไปแรปฟิล์มถนอมอาหารครับเพื่อไม่ให้ฝุ่นหรือสิ่งสกปรกต่างๆเข้าไปแล้วรวมถึงรสชาติใช่กลิ่นด้วยครับสำคัญมากครับ
ต้องประมาณนี้ หรือกลิ่น นี่สำคัญมากเพราะว่าเขาจะต้องไปแช่ไว้ในตู้แช่1 คืนนะท่านผู้ชมแต่ที่บางคนถ้าไม่ปิดอย่างนี้กลิ่นอย่างอื่นเข้าไปนี่คนละเรื่องเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
รสชาติมันจะเปลี่ยนไปเลยกลิ่นก็จะเปลี่ยนไปพอ1 คืนผ่านไปแล้วถึงจะเอาออกมาจากตู้
ใช่มันก็จะแข็งตัวเป็นพุดดิ้งครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเราก็มาใส่น้ำเชื่อมเกล็ดหิมะครับน้ำเชื่อมเกล็ดหิมะของทางร้านจะใช้น้ำตาลกรวดครับในการทำ
ครับ
ครับ
นี่ดูสิน้ำเชื่อมเกล็ดหิมะแต่ใช้น้ำตาลกรวดไงแต่ทำเป็นเกล็ดหิมะเลยเขามีเครื่องทำไงท่านผู้ชมใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับหลังจากนั้นเราไปผสมส่วนผสมหลักครับมีน้ำเต้าหู้นมสดครับนมสดเราก็เป็นของทางราชบุรีนะครับเป็นนมฟาร์มโคแท้ครับแล้วก็มีนมข้นจืดแล้วก็ มาผสมกันครับ ครับคนให้เข้ากัน
มีอะไรบ้างนะ
มีนมสดนมข้นจืด
นมสดนมข้นจืด
นมสด นมข้นจืดครับ ต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนเราสามารถเลือกท็อปปิ้งครับอย่างที่ผมบอกครับร้านเรามี30กว่าอย่างครับมีทาโร่บอลทับทิมกรอบครับ
เลือกได้3อย่าง
ใช่แปะก๊วยครับ
นี่ ใส่ลงไป
ใช่
นี่ครับ
ครับ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ใช่ครับ
สำหรับน้ำเต้าหู้พุดดิ้งนมสดครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับมันเป็นพุดดิ้งที่เนื้อเนียนและก็นุ่มนะฮะอันนี้จริงๆแล้วนะครับเขาต้องกรองเพราะว่าการกรองนี่มันสำคัญมากเวลาเรากินของพวกนี้เข้าไปแล้วมันมีอะไรสักนิดหนึ่งในปากรับไม่ได้จริงๆคุณขายของหรือคุณทำอะไรครับ
อันนี้ปน
อันนี้คือเจ้าของร้านเขาหนูสั่งมันม่วงไปแล้วเขาใส่มาให้ไม่เยอะครับ
อ๋อ
คือ จริงๆแล้ว
ไปไหน
เขาจะไปกินฮะเขาจะกลับไปกิน
จริงๆแล้วหนูกินไปแล้วครึ่งถ้วยครับผม
มันเยอะเลยฮะกินไปเยอะเลยนะฮะจริงๆแล้วอาการกรองอย่างสำคัญมากเขาใช้นมสดนะเมื่อกี้บอกไปแล้วจากฟาร์ม
หูหอม
โคนมที่ราชบุรีเป็นนมแท้ๆหอมมันเข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้นมที่มีคุณภาพน้ำเต้าหู้นะครับ ถั่วเหลืองแท้ๆใช่ไหม
ใช่ครับของเราจะเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์ครับเป็นรสโบราณครับที่คุณพ่อชอบก็จะมีกลิ่นเตาถ่านอ่อนๆอยู่
คุณใช้เตาถ่านจริงๆเหรอ มันมีกลิ่นเตาถ่านอ่อนนี่คุณทำยังไงคุณทำยังไงมันเป็นอย่างนั้นได้
ใช่ เป็นเรื่องของไฟกับเวลาใช่เป็นเทคนิคของทางร้าน
อ๋อเป็นเรื่องของการเล่นไฟและเวลาและอันนี้สำคัญมาก
อ๋อผมว่าตอนเราดูดมันถึงแบบเฮ้ย
ครับที่สำคัญที่สุดนะ มันไม่หวานแหลมนะมันหวานโอเคมากๆเชิญคุณอ้อเลยครับ
นุ่มนวลมาก ตัวพุดดิ้งคุณผู้ชมครับคือผมอยากเอาลูกผมมาอยู่ตรงนี้เลยคือพุดดิ้งมันทั้งหมด ทั้งถ้วยเนี่ยมันไม่ได้มีความหวานที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องหยุดในการดูดนะแต่มันทำให้เราหวานและดูดไปได้เรื่อยๆมันอร่อยจริงๆอ่ะแล้วมันหอม ผมไม่รู้ว่ามันหอมอะไรแต่มันหอม
นมครับนม
มันหอมแบบหอมเลยฮะแล้วก็ในการกลืนเข้าไปผ่านคอไม่ทรมานในการที่ให้มันผ่านมันอร่อยจริงๆไม่รู้จะอธิบายยังไงอร่อยจริงๆถ้าได้กลับไปบ้านสัก7ถ้วยน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเด็ดมากคุณโก้ครับเชิญครับ เขาเอาติดถ้วยเลยนะคุณโก้ครับ
คือปกติเนี่ยคุณผู้ชม หนูจะต้องแบบว่า รอจบ VR ก่อนแล้วก็กิน แต่อันเนี้ยหนูบอกตรงเลยว่า
ทนไม่ไหว
มันหอมมากแล้วมันทนไม่ไหวหนูก็ระหว่างที่อาเขาดู VR หนูก็ เหน็บไปอุ๊ยอร่อยเว้ยแล้วหนูเป็นคนชอบมันม่วง
แล้วเมื่อกี้ที่ท่านเห็นหน้าผมมีหงิกนิดนึงนะฮะคงตัดหนีไม่ได้ภาพนั้นออกอากาศพอดี กินไม่กินเปล่าครับ
เดี๋ยวเนี่ย
แล้วกินแล้วผมอยากจะตบโชว์ออกอากาศเลยด้วยซ้ำไปนะฮะ
ไม่ใช่ คือมันดังไงคุณผู้ชม ช้อนมันดังอาก็แบบ อาก็เลยเหลือบมาแล้วแบบมึงกินเบาๆในสายตาคือมึงกินเบาๆหน่อยได้ไหมเนี่ยกำลัง
โอ้ในใจหนักกว่านั้นอีกครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
แรงกว่านั้นอีกครับ
คุณผู้ชมอร่อยมากนะฮะ
อร่อยครับ
ร้านน้ำเต้า
อันนี้ครับ อันนั้นนะครับ
น้ำเต้าหู้ปูปลา
น้ำเต้าหู้
คุณอย่าเว้นวรรคอย่างนี้ดิร้านน้ำเต้า
อะไรล่ะ หนูก็อยู่กับน้ำ
น้ำ
คุณร้าน
เต้า
เต้าหู้ปู
คุณขายน้ำเต้า
หู้ปู
ปลา
ด้วยเหรอครับ
ปลา
ครับเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
น้ำเต้าหู้ปูปลานะครับมีกี่สาขานะครับพี่ตูน
13ครับ
13
13 สาขาอยู่ใกล้สาขาไหนลองไปชิมครับและที่สำคัญเมนูนี้ครับเต้าหู้พุดดิ้งนมสดของเขาที่นำมาเสนอในรายการครัวคุณต๋อยเมนูนี้รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ยินดีกับพี่ตูด้วยครับทาโร่บออร่อยอันนี้
ขอบคุณครับ
อร่อย
มาผมขอนิยามนิดนึงนะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะไปร้านเขาแล้วจะเข้าใจผิดนะน้ำเต้าหู้แล้วก็ใส่เนี่ย
พุดดิ้ง
แค่นี้ราคา
ครับ 89 บาทครับ
แล้วถ้าเกิดอยากจะใส่ท็อปปิ้ง
ใช่เริ่มต้น
สามารถใส่ได้เริ่มต้นกี่บาท
6 บาทครับ
6 บาทจนถึง
18 บาทครับ
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคืออย่างละ3 บาท ถูกไหม6 6 6ใช่ไหม
ถ้าจะใส่ท็อปปิ้ง
ถูกไหม
อย่างละหก
3อย่าง
ท็อปปิ้ง3อย่างก็18 บาทอย่างนั้นป่ะ
แต่ว่าท็อปปิ้ง6
อย่าง
ไม่ใช่ครับ
บาท
อย่าง
อย่างละ 6 บาท
ละหกบาท
ก็ใช่ไงก็3อย่างก็18 บาท
ได้ครับ
เอาเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่เผื่อบาง
อะไรท่านผู้ชม
เมื่อกี้อาพูดผิดครับเมื่อกี้อาพูดว่า
ผมว่าเป็นญาติกันแน่เลย
ไม่เมื่อกี้อาพูดว่าอย่างละ3 บาท
อ๋อมาเลยอ๋อผมพูดผิดขอโทษงั้นผมพูดผิดครับคืออย่างละ6
ไม่ใช่ใช่
บาท3อย่างรวมกันก็ 18 บาทเพราะนั้นก็เลยบอกให้ฟังว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็วิธีคิดก็ไปทำเต้าหวยต่อ
18 บาท
ครับ
เต้าหวยต่อไม่พอปลาท่องโกไง
ใช่ครับ
แล้วปลาท่องโกเสร็จเรียบร้อยก็ต้องทำ
สังขยา
สังขยาอีก ตัวเองไม่ได้เดือดร้อนเลยเมียเดือดร้อนอย่างเดียว วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสิริวัฒน์ขอบคุณน้ำเต้าหู้ปูปลาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดมันเป็นความแตกต่างและความตั้งใจดูสิของอย่างนี้ ได้ทั้ง13 สาขาแล้วถ้ามุติว่า มีกระบวนการจัดการที่ดีๆกว่านี้เป็นร้อยก็ได้นะครับ
ระบบ ใช่
เขาคิดอยู่นะครับเพราะเขาจบ MBA มานะฮะ
คิดอยู่
ลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ